สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบ๊อบจัดให้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาถามตาหน่อยครับ ว่าทำไม เมื่อวานแกออกไปตอนเย็นครับได้กลับก่อนเขาอีกนะครับ อยากรู้เหตุผลว่าทำไมรถคันนี้มันวิ่งเร็วเหลือเกินครับ รถด่วนครับคันนี้เขาเรียกว่ารถด่วนครับเจ้า สาม เอ็ม ครับ เอฟ เอ็ม สาม เอช เครื่อง เอ่อเดวูครับสามร้อยกว่าแรงครับ เมื่อวานก็ติดลมครั้งหนึ่งครับวันนี้ก็มีรอยเหมือนกันครับแต่ไม่ได้มาถ่ายให้พี่น้องดูนะครับมัวแต่อยู่ในป่าอ้อยครับนี่ครับ ทีมงานปูนซับพืชผลครับ เลเลยครับ รถด่วนครับรถด่วนพี่น้อง วันนี้ก็เราก็ทำการ เอ่อแม่เต็มแล้วครับนี่ทำการเอากระเช้ามาใส่อ้อยกับลูก ให้เต็มครับ นี่เราก็ของ อ้อยก็ได้ไปสองพ่วงนะครับ ทีมงานคุณภาพนะครับพี่น้อง เราไม่กล้าใส่มาเยอะนะครับเพราะว่าทางมัน เอ่อเทะครับ นี่พาพี่น้องมาดูรอยติดนะครับ รอยเจ้าแรงเยอะติดครับ ลึกเหมือนกันครับสองที่ นี่ก็ น่าจะ ลงไปเอาอีกกระเช้าหนึ่งก็น่าจะเต็มนะครับลูก กำลังถ่ายอ้อย ลงนะครับ เข้มแข็งครับทีมงานนี้ด่วนเนี่ยคนขับก็กำลังขึ้นไปช่วยกันครับ อาตาทำไมได้มาเร็วแท้ เอ๊ ตาชี้รูปโลครับ ตาแกบอกว่าอ้อยช่วงนี้หนักหน่อยครับ เที่ยวที่แล้วก็แม่ลูกก็ได้สามสิบเก้าตันนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคครับ อันนี้ก็ สิบไร่ก็ได้น่าจะได้ประมาณ สามพ่วงนิดๆครับ ก็ถือว่าโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องช่างบ๊อบจัดให้ครับ